2 6ต้นทางจากสถานีหนองคายปลายทางสถานี กรุงเทพอภิวัฒน์ท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้
ครับ
กรุณารอการโดยสารด้านในชานชาลาที่
ขบวนรถกำลังเดินทางมาฮอด ชานชาลา
1 ขอบคุณค่ะ
จังหวัดอุดรธานีครับพี่น้อง
Attention please. The arriving train is the Special Express Train number 26 from Nong Khai to Krung Thep Aphiwat.
พี่อยู่ฟ้าน้องอยู่รอเพิ่นอยากมาได้เบิ่งรถไฟครับ
Passengers are traveling on this train.
พาลูกหลานมา
Please kindly board on platform number 1.
เที่ยว ทัศนจร
Thank you.
<laughs>
ต้นทางจากสถานีหนองคายปลายทางสถานี กรุงเทพอภิวัฒน์ท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้ กรุณารอการโดยสารด้านในชานชาลาที่ 1 ขอบคุณค่ะ
Attention please. The arriving train is the Special Express Train number 26 from Nong Khai to Krung Thep Aphiwat.
ครับนี่คือ มารอรถไฟอยู่ชานชาลา อุดรธานีครับ
Passengers are traveling on this train.
รถไฟ
Please kindly board on platform number 1. Thank you.
<laughs> ครับรถกำลังเข้าชานชาลา เดินทางจาก จังหวัดหนองคาย มาชานชาลาอุดรธานีครับ ปลายทางคือ กรุงเทพประมาณนี้ครับ หัวลำโพง
ลงไปในราง ลงไปไม่ได้ไม่เดี๋ยว
ออกมาแล้วครับ อย่าหยอกอย่าหยอกปล่อยลูกปล่อยลูก นี่ครับลูกหลานก็ รอคอยอยากได้เห็นในเบิง รถไฟกระจิกกระจักกระจึกกระจักแล้วมาแล้วครับมาแล้ว นี่ครับรถไฟก็เดินทางมา ฮอดชานชาลาแล้วพี่น้อง ลูกหลานก็ได้ยืนเบิ่งพี่น้องครับ ครับผู้ที่เดินทางไปกรุงเทพก็เตรียมตัวเด้อพี่น้องบ้านนี้ นี่คือ สถานีอุดรธานีครับจังหวัดอุดรเฮา พี่อยู่ป่าน้องอยู่รอก็ได้เห็นนะครับรถไฟครับผม เมื่อนี้มีโอกาสได้มา พาลูกหลานมาเบิ่งครับ
โปรดทราบที่นี่สถานี อุดรธานี ก่อนจะลงจากขบวนรถ โปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไป การรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีก ขอบคุณค่ะ
จะลงไปนะ
โปรดทราบขณะนี้เหลือเวลาอีก 1 นาที จะได้เวลาขบวนรถด่วนพิเศษเลขที่
นะครับ
Special Express Train number 26 from Nong Khai to Krung Thep Aphiwat will depart in 1 minute. Passengers traveling on this train,
ครับ กำลังเดินทางขึ้น
please board immediately.
รถไฟครับ
Thank you.
นี่คือหนองคาย กรุงเทพครับหัวลำโพง
ด่วนพิเศษขบวนที่26จอดเทียบในชานชาลาที่1ปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ออกจากสถานีครับ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีอุดรธานีไปแล้ว
ครับ
จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีกุมภวาปีเป็นสถานีต่อไป
นี่คือสัญญาณของรถไฟ ให้สัญญาณออกเดินทางได้ครับ ออกแล้ว เอา bye bye เร็ว bye bye เร็ว bye bye ครับ bye bye นี่ครับลูกหลานก็ได้มาเห็นดีใจครับ พี่ยูฟ่าน้องยูโรได้เห็นรถไฟแล้ว วันนี้ดีใจมากครับ ดีใจไหมครับเห็นรถไฟดีใจไหมครับ ดีใจดีใจไหมครับดีใจไหม ฮะดีใจไหมครับ
ดีใจไหมครับ
ครับ ยูฟ่าดีใจไหมเห็นรถไฟเอา bye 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 เดินทางปลอดภัยนะครับ ครับเดินทางปลอดภัยนะครับ ไปแล้วครับพี่น้อง ครับไปแล้ว